เป็นวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งเราจะมาแจมกันนะว่า แลกเหรียญเทศกาลลอยกระทงตั้งแต่มันเข้ายังไงนะ ขอบคุณมากสำหรับ ในการติดเกาะ เกิดใหม่ได้ไหม คอมพิวเตอร์มาแล้วตอนนี้มาแล้วครับ เฮ้ย นี่เป็นแบบของคนไทยไหมเนี่ย ใช่แน่เลยครับ ซึ่ง เอาขวานไปตัดต้นกล้วยกระทงฟรีดอกไม้สีแขวนตัดต้นกล้วยเฮ้ย เอาตัดต้นกล้วยด้วย เที่ยวทะเลเหรอไม่เอาไม่เอา มีลอยกระทงอะไรบ้างเอ่ยมีกระทงหมูเด้งครับ ใช้ต้นกล้วย500บวล็อก แล้วต้นโคมลอยฟรีเหรอ ครับผมต้องการ นะโคมลอย เขียนคำอวยพร ขอให้มีความสุข เฮ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง โอเคก็ปล่อยเลย นี่ เรียบร้อยครับสำหรับ EP ใจเย็นใจเย็น เราก็ลองทักทายสวัสดีคนอื่น โอเคแล้วก็ทำการ ทักทายสวัสดียามเช้าลอยกระทงกับคนไทยนะครับตอนนี้ แล้ว กับต้นกล้วยที่ไหนเนี่ย ต้นกล้วยที่ไหนไม่รู้ ก็ฮะตัดต้นกล้วยที่ไหนอะ ทางไปตัดต้นกล้วยนี่ เฮ้ย ใครเนี่ย พี่เอ อันล็อกเกอร์ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยมีโอ้โหมีคนแต่งชุดพี่เอด้วยว่ะเดี๋ยวไปตัดต้นกล้วยก่อนทุกคน นี่ไงต้นกล้วย โอ้โหแค่ลอยกระทงนี่ลำบากต้องตัดเองเนี่ย เราต้องรักษา ต้นไม้ไม่ใช่ ตัด ได้ไหมตัดได้ไหม อ๋อตัดได้แล้วทุกคน ต้นกล้วยหนึ่งอันเองเหรอ โอ้โห รู้สึกมันต้องใช้เวลา เอาล่ะต้องใช้เวลา ตัด มีคนแต่งชุดไทยด้วย โอ้โหห้ามจับห้ามขโมย โอ้โห แบบนี้คนไทยแน่นอน เฮ้ย มีคนแต่งชุดไทย 2-3 คน แสดงว่าน่าจะมาด้วยกันแน่เลย มีใครทักทายไหมจ้า โอ้ วันนี้กำลังอัดคลิปอยู่ อันนี้กำลังอัดคลิปอยู่ครับทุกคน <laughs> มาตัดต้นกล้วย6อันแล้วตัดแล้ว6อันแล้ว6อันแล้วโอเค โอเคโอเคโอเค สวัสดีสวัสดียามเช้า ยามเช้าลอยกระทง ต้นกล้วยเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยรู้สึกว่าคนไทยก็ friendly ดีนะ ชื่อถามมาชื่อด้วยโอเค ถามมาชื่ออะไรเหรอชื่อ ส้นตีนนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนะ โอเค แล้วจุบ อ้าว มันต้องตัด50อันใช่ไหม อ่ะ พิมพ์ไงอ่ะ อ๋อ เอาชื่อช่องมาแล้วกันนะ โอเค ชื่ออะไรคือนี่เลย sonexteen อย่าลืมติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ ต้นกล้วยมีเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เฮ้ยมีตำรวจด้วยเหรอ เฮ้ย500โอ้โห
No.
500อัน 500อันเลยเหรอ โอ้โห ถามจริงอะ ขอแล้วกระทงอย่างอื่นได้ไหม แจกฟรี โอเค กระทงฟรีก็ได้ กระทงฟรี ปล่อยที่ไหนดีอะ นำดอกไม้ธูปเทียนไว้สักการะ โอเค เดี๋ยวไม่ใช่ จุดปล่อยเรือ จุดปล่อยเรือคือ ยังไงอะ จุดปล่อยเรือ จุดลอยกระทงอยู่ไหนครับ อันนี้คืออะไรอะ surfboard ลอยนี่เลยเหรอ มันลอยได้ไหมอะ โอ้ลอยได้แล้วนี่ไง โอเค อย่างไรก็ขอให้ ชีวิตมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับวันลอยกระทงในวันนี้ โอเค ต้นกล้วยไม่พอ โอ้โห แต่งชุดไทยด้วย ดีจังอะ อ๋อ ไอติม มีไอติมขายด้วย หยิบได้ไหม เฮ้ยมันเอาไอติมให้ด้วย โอเค ซื้อแล้วไอติม นำดอกไม้ไหว้พระ นำทุกอย่างไหว้สักการะพระพุทธรูปเพื่อรับเสียมสี โอเคนะไหว้พระไหว้พระทุกคน มาไหว้พระ อ๋อไหว้พระ อ๋อ เดี๋ยว ทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น กระโดดเลย ใจเย็นใจเย็นทุกคน เอ้า กินไอติมโชว์ไปหนึ่งกก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อเขาไม่ควรเอาไอติมเข้ามาครับทุกคน เซียมซีเหรอ ยังไงอะ ต้องนั่งไม่ได้เหรอ เซียมซีได้อะไรเลข24คืออะไรอะ ฮะ24คือความรักของคุณจะแอบนอกใจเล็กน้อยแต่คุณก็จะแก้ไขด้วยปัญหาเสมอ ก็ไม่น่าจริงอะไรความรักอยู่ด้วยกันเสียด้วย อี ไวทำงานแล้วตอนนี้ ยังไงดีอะไม่ จบแล้วครับ จบแล้ว จบแล้วครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวสักพักก็ต้องขอลาก่อน เฮ้ย มีคนขโมย อาชีพโจรเนี่ย โอเค ยังไงก็ อย่าลืมมาลอยกระทงด้วยครับ ทางออนไลน์ หรือหาเกมมาลอยกระทงเพื่อความแบบจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ โดยที่เราสามารถในชีวิตจริงสามารถรักช่วยโลกกันได้ โอเค อย่าลืมเจอกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขสันต์วันลอยกระทงครับ บ๊ายบาย ขอให้สุขภาพแข็งแรง โอเค ว่ายน้ำนี่ลอยกันไปเลย ขอให้สิ่งไม่ดี จงหายไปซะ เนี่ยตัวเองอะสิ่งไม่ดี โอเค อ๋อ สรุป โอ้ ป.5 แต่เขามาเล่นตอนเช้า อ๋อ เขาน่าจะไปโรงเรียน โอเค โอเค เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ชุด โอ้โห นึกว่าชุดอวกาศมันเดินเรียบร้อยเลย โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรละ